เมื่อคืนนี้นะคะ ได้ขอเลขยายไว้ แล้วก็พาบักเขือไปไว้ใต้โลงยาย มื้อนี้วันหวยออก ก็เลยพากันเอาบักเขือที่ผ่านั่นน่ะค่ะมาเบิ่ง ว่าสิเป็นเลขหยังว่าซั้น พี่น้องซอยกันเบิ่งเด้อ ว่าสิเป็นเลขหยังในมื้อนี้ ตาดีได้ ตาร้ายเสียเบิ่งเอาเด้อค่ะ ดูเอา ใครมัน ตาไผตามัน ลูกหลานก็ว่าทุกข์ยากปากหมอง ยายเอ้ยว่าซั้น หลานน้อยก็มาแต่กรุงเทพแหน่ บ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันจ้ะ ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง หันให้เบิ่งทุกทิศทุกทาง หาเที่ยสุคนโชคเนาะ โชคไผโชคมัน โชคใครโชคมัน คันถูกแล้วก็เฮ็ดบุญอุทิศให้ยายกองคำสถิตนำแหน่เด้อจ้า คันบ่ถูกก็อย่ามาค้อนดึกข้อยเด้อ ข้อยบ่แม่นเจ้าแม่เลขเดะนี่ แต่ว่าข้อยขอยายนะคะไว้ว่าหลานๆมื้อนี้มาสิมาครบกันเบิดซุผู้ซุคน บางคนก็เนาะครอบครัวยังไม่สมบูรณ์ บอกยายค่าน้ำมันรถก็บ่มี มีมาแต่บ่มีกลับ แล้วบอกยายว่าขอค่าน้ำมันรถให้หลานๆแหน่เด้อ ผู้สิมาแต่ทางไกล เบิ่งเอานะคะ ได้เลขหยัง เม้นบอกข้อยนำแหน่ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังจ้ะ ห่าลางบาดข้อยก็เห็นเป็นแปดหนึ่งเด้ตาข้อยน่ะ พอดีบ่หมุนไปอีกทางหนึ่ง เอ้า นี่ ทางนี้ข้อยบัดเห็นสองแปดบัดนี้ เออ ตาไผตามัน ตาไผตามันนะคะ ลองเบิ่งเอานะคะ ไปเห็นหนึ่งแปดอีกแล้ว ว่างหันไฟรถข่อยนะคะ เลขรถข่อยห้าห้าหนึ่งแปด แต่บ่รู้แม่นบ่แม่นนะคะ แต่ก่อนยายสิเสียข่อยก็ฝันเกี่ยวรถอยู่ แล้วก็ว่างหันน่ะ ไฟรถข่อยมันติดเองแหม แม่ข่อยได้เอิ้นข่อยไปเบิ่งว่าไฟรถมึงคือติดซั้น แต่อันนี้ข่อยบ่ได้บอกว่า หรือว่ามันข่อยพายกระเป๋ากุญแจรถมันเป็นรีโมทเนาะ ข่อยย่างไปย่างมาอยู่ในงานน่ะ หรือว่ามันสะเทือนแล้วบัดนี้รีโมทมันสิติดเอง อันนั้นข่อยก็บ่รู้ แต่ว่าว่างหั้นล่ะค่ะ ว่างใดๆเนี่ย คือว่าไฟรถข่อยติดเอง จนแม่ข่อยมาเอิ้นว่าไฟรถมึงคือติดว่าซั้น ค่ะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังซื่อๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ผู้ใดอยากซื้ออันใดก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย วันนี้ขอให้โดนหวยกันทุกคนนะคะ